สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้ก็มาพบกับแพทตี้ Channel อีกแล้วนะจ๊ะมาพร้อมกับ
เปเล่หน้าแปลกแดกทุกอย่างจ้ะพี่น้อง
พี่น้องมื้อนี้พากันมากินหยัง
จุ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 
ซอยจุจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้พี่น้องจ้ามีเซอร์ไพรส์
สิเปิด
น้องสาวจ้ะ
โตน้องสาวใหม่เนาะพี่น้อง
มาแม่ลาอุตส่าห์หนีผัวมา
แต่กรุงเทพกรุงไทยเฮ้ยเมือง
มาเฝ้ามา
โอ้ย
แล้วเฮ้ย
เฝ้ามา
ยาย สันสันน่ะไม่อยากเป้านะเรื่องผัวน่ะแหม่
มา
อยากตาย
เฝ้ามา
เป็นจังไหน
มื้อนี้เฮามากินหยังซอยจุได้ละ อีหยัง
ใส่จูบบ่
แม่น
เออใส่จุกินเป็น
โอ้ย บ่ยายเว้าเรื่องผัวมันมันต่ำใจมันต่ำแก้วจังบาดบ่
ตามเฮา นั่นเห็นบ่
สันมันโอ้มันดังในหัวใจเรื่องผัวนี่สิอยากบ้านนี่สิอยากแบบ ขึ้นลงไปโตนนี้โลด
เอาจังซั่นเลยบ่น้อง
มันศูนย์แหม
เอาจังซั่นเลยหว่าโอ้ยบ่
แม่บ่ เอาแม่นบ่
เรื่องผัวเรื่องสังนี่
ฟังก่อนบ่เป็นตาเอาแม่นบ่
บ่สันหัวได้บ่
มีผัวผีคืนจนมืดตาย
มือตาย
มีผัวสบายสบาย
เดี๋ยว
สบาย
เดี๋ยว สุฟังอีสานก่อนสันหัวได้บ่
หนีหนีหนีเธอเลยนะนี่
เออได้
เออหนีหนีหนี
ไปเฮามากินเลย
นี่
มื้อนี้มากิน
สันหัวบ่ได้แม่นบ่
บอ
โจะโจะคือเก่า
มื้อนี้มากินซอยจุเนาะ
ตาย
จุ
จ้ะพี่น้องจ้า
จุ จุจุเนื้อหรือเนื้อผัวนี่โอ้ยเนื้อผัวสะถุท้องตายเลย
มื้อนี้มากับน้องกับหลาคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องจ้า
เนื้องัวจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจากอิหร่าคนรักสาวพื้นจ้า
สามเพิ่น
หนีผัวมาจากกรุงเทพสั่งผัวแห้งบักภาคทางจีมัน
เออ
ตายแท้บัดนี้เนี่ย
ศูนย์
เอาทำไม
อย่าว่าเด้อเขามามื้ออื่นน่ะ
บอ
อย่าสู่เว้าอันจังซี่เด้อ
เอาบอ
แม่น
อ๋อ
เอากินเลยเฮา
ผัวมาน่ะบอกเออบอผัวมาก็ว่าหวานหวานจักหน่อย
แม่นเฮา เอาเฮา
ผัวบ่อยู่เฮาก็ด่าได้
เอา
เฮ้ย
น้องก็เอาเข่าเอาเข่า
จกข่าวเฮา ไม่ ยายมาเปีย
เอาเข่า
เปียโหลดเฮานั่น
เป๊ะๆเฮาเจียวเพีย
คำ
ใจ
ขมๆ
ใหญ่ๆเนาะคำใหญ่ๆเป๊ะๆ
ยายคือ สิ่งคือโสดคักแท้
ผักพวกแพทก็ แม่นสดแห้ง
สดก็ดีก็บ่มีอีกแล้ว
แม่นสดกว่านี้ก็แม่นก็แม่
สดกว่านี้ก็หินหูละจ้า
มากินแซ่บๆนำกันพี่น้องจ๋า
ป้า เดี๋ยวเนื้อแม่
ป๊า ดเนื้อสดแห้งพี่น้อง
สดก็นี่ก็หีหลาแล้วเด้อจ้า
มื้อนี้น้องคำลามายาม
ได้เลยว่าเรื่องผัวเลยได้เรื่องสันศูนย์เรื่องสันขวมประฐานด้วยเหรอ
เอออย่าเว้าอย่าเว้าอย่าเว้า แพทมึงอย่าปากเด้อเด้อโอ้กูก็สลัก
บ่ บ่ปากบ่ปาก
เฮ้ยจิ้มมาให้กูตอนนึงนะ
ได้
โยนให้ได้โยนให้
เฮ้ยจิ้มมาให้กูตอนนึงแน่เฮ้ย
แซ่บนะ
เอาคือเปะฮะ
เฮ้ยจิ้มมาให้กูตอนนึงแน่ เฮ้ย
ทั้งห่างกับว่าเฮ้ยมาหากูตอนนึงแน่ท่าน แซ่บแห้งพี่น้องเอาคุณเนื้อตัวใส่ได้เอามาใส่เนี่ย
ร้านไปแบบเฮาบ่ต้องเอาดอกเฮากิน
เดี๋ยวมันไปเอาอยู่ข้างหัวเมื่อกี้นะ
อ๋อ บ่แม่นไอ้แบดขาวว่าเขาประจาก
แม่นแม่นบ่
ฉันเห็นพ่อแตวสาเอางัวมาผูกอยู่ข้างบางได้
เฮ้ยเซี่ยวเซี่ยวเอาให้กูตอนนึงแน่เฮ้ย
สูใส่หลายกู
เอาเฮ้ย
ได้ ฉันเห็นวางเต่าปตาสาเอางัวมาผูกอยู่นี่บ่แม่นยาเพชรไปลักงัวเขาบอก
หลักปาดของเขามันบ้า
ไปยืมขาบ่
กูสิซองมันก่อนนะบ่แม่นยังเหลือขาเดียวอยู่บ่
หัวผู้งัวผู้ใดเสียงัวผู้ใดหายขาหนึ่งแบบนี้เด้อ
แจ้งข่าววิลาได้จ้านี่โอ้ยยายคือเปะเนี่ย
นะ
ตายพี่น้อง
มื้อนี้น้องหลามาก็เลยแบบพากันกินซอยจุพี่น้องจ้า
อีหลานี้ผัวมาพี่น้องโอ้ยอย่าเบาเรื่องผัวเถอะ ขับแขนแสนใจเรื่องผัวนะ มันมายัง บอกว่าใหญ่เรื่อง มาปากมึงเอ้ย
นี่สูมันไปกินผู้เดียว
ทำไมอยากป๋าผัวแต่เด้ ผัวคนอื่นน่ะดิบดีผัวเจ้าของน่ะบ่สีบ่ได้ มันเป็นยังไง
มึงตายแบบนี้ กูจะแจกไปแจกมันอยู่ เอาแม่นมากหรอบอกคำหลา นานกลัวแล้ว
ทองความใหญ่มันมา สั่นนะ
แบบเนื้อนี่บ่ไม่กินเลยพี่น้องจ๋า
ใช่ใช่
ไม่ได้คุณแซ่บครับ
ค่ะ
อันนี้มะละมะละ
กินผู้เดียวก็เป็น
เขาเอิ้นอิหยัง มะละอิหยัง
มะละขี้นก
มะละมะละขี่ฉันเหรอ
เออ แซ่บเด้อกินไปเดี๋ยว
มันเดือดจานดีกว่า
สุดยอดเลย
เพื่อให้แกพูดหลุดแถบ เออเจ๊เปเล่เป๊ะอยู่แล้ว เปเล่นะแปลกแดกทุกอย่างจ้างูเหลือม งูเหลือมก็กินได้เนี่ย อีหลีสมส่วนงูเหลือม
เดี๋ยว บ่ได้
ม่วนแท้สู
บ่ได้งูเหลือมน่ะ
ม่วนเด้อ
สัตว์สงวนเด้ สัตว์สงวนเด้บ่กินดอกจ้า กินแต่งัวจ้างัวได้ทุกส่วน
มันขอบ้านบ่พีชจ้าย่าน
แม่น
พื้นที่ของเฮาบ่ผิด
มึงก็จะส่วนกูกินสุย่างเนาะ
เออ
เห็นว่าหน้าแปลกก็แหละ
เออ
โอ้ตายแล้ว เอากินต่อเฮยกินตับกินไตนี่ละกับพ่อ จุ
อีตับเป็นไตเด็กกับพ่อ
พ่อแล้วจุ
เอออย่ามาใกล้เด้อจ้าเด้ออย่ามาใกล้
มึงอย่ามาหากูเด้อกูกินมึงเด้
นะ ถอนหัวบ่ยาย
กูถามแน่สูแบ่งให้นางเว้าแน่นางบ่ได้เว้าอย่างว่า
ก็ก็จ้างมันตัว
กิน
เออ
เออ ก็กินไปเถอะแม่ เออตาย
สองคนน่ะนะ
เออ
จุจุจุ ว้าว พี่น้อง
มาพี่เสือบ้าน
แสบๆเจ้าเจ้าก็คือจุจุ
เก็บมาแต่หลังบ้านเนี่ยไม่รักของไผเด้เนี่ยอีหลีเด้ ได้
คำลาไปลัก
แม่น
คันมันยาวคือของผัวก็ดีนะเนาะ
เอา
ยาวมันบ่ตรงฉันก็บ่มักมันงอ ฉันมักยาวๆตรงๆจังซี่ได้ตรงๆอันนี้มันงอเนี่ย
เออมันงอนแล้วประมาณ
เออซูจะกินหรือซูว่ากิน
กูก็กิน
จะได้กะยายจะได้กะ
ขมแห้ง
เนื้อคือเป๊ะใช่ได้ เนื้อสดแห้งพี่น้องร้านประจำยายแพทเนี่ย มื้อนี้มาหายายแพทแบบ หนีผัวน่ะแหมเข้าใจบ่การหนีผัวแบบสร้างผัวแหม
กูเข้าใจ feel มึงอยู่
เข้าใจ feel บ่แบบว่ายายแพทว่าลามึงเจ็ดอ่ะมึงเจ็ดอ่ะ
เปิดให้กูในต้นนึง
มันจะกินอีกแล้วโจ๊ะ
แบบว่า
กูเอิ้นเขากล้องก็บ่เข้านำโก
เออกล้องกับบ่ขาวยายนึงอ่ะบ่กล้าเข้ากล้องด้านผัวหา ด้านผัวจับเลย
อ่ะออกหน้าออกหน้า
เออนิดนึงนิดนึงอ่ะมานิดนึง
สวัสดีจ้า
จ้าซื้ออีหยังนะ ซื้อหยังเกาะ
ฉันซื้ออย่างยาย
ห้ากลัวห้าต่ำ
ก็ตั้งไปทั่วไปจิ้ม
อีเหล
เอาไปซะ
ก็โอ้โหมันมาแล้วมันรวบเรียบแล้วนี่ยายมันรวบเรียบหมดเลยดิ
เอาเลย
เฮ้ย เอาได้ไหมเฮ้ย
เอาหยังเฮ้ย
ด่าผัวเฮ้ย
ดาวบอกเฮ้ย
กูจะด่างไหนกูบ่มีบักหาครัวหาตับมึงคือบ่มาฟ้าวมาสีกูแน่
เอ้า
สู้เสียกูแล้วเป็นอย่างนี้
เอาก็มึงบอกกูด่าหาตับมึง
เขาก็เป็นแซ่บเลยสู เขาจะมาปอบลง
สุดยอดเนาะ
มันเป็นผีปอบผีกระสือดิเนี่ย
ปีก็ซื้อ
แซ่บแซ่บอีหลีนั่นน่ะแซ่บ
มันเป็นผีปอบผีกระสือดิเนี่ย อีเหลือผีโพง
ผีพวก
โอ้กูละมวนเด้
แมน
บ่อยู่กับแพตตี้นะเก่งเก่งย้อนหยังนางผู้งามผู้งาม
เออ
ก็บ่คือเขียนคือกบคือกู
ยาย
คำลานี้แม่มันบอกให้มึงคำลามันบอกให้มึงอีหลีบ่ได้ว่าให้กูเด้อ
บอกว่า ก็ว่าให้มึงละมึงละไปเสริมก็เสริมกับเสริมแน่จนกู
คำลากินมันบอกให้มึง แมน แมนมันบอกให้มึง
ด่าจะต้องงอม
ไอ้จันจกสลิมมาให้เซ็ตนะ
บอกว่าฉัน ว่าฉันน่ะเฮ็ดจมูกเฮ็ดตาเฮ็ดปากเฮ็ดเนื้อ ฉันก็ยอมรับว่าฉันน่ะติดหมู
มึงก็งามกันกูนะ
จะมาเซ็ตอีหยัง
มึงก็เลยงามกันกู
หยุมจ้า
หยุมหยุมสายหยุม
เนื้อหวานหวานเนาะ
แม่
แซ่บค่ะ
อ่ะจม จุ
จุ่มน้ำจิ้มอ่ะกินยังไงอ่ะจุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็มาจุ่มน้ำจิ้มอ่ะ
พอละกลัวมึงกินทอง
เดี๋ยวเขาสิว่าฉันนี่แล้วเอาใส่
พี่น้องได้อสีดากู
เอาอันนี้แซ่บแซ่บเลย
กินหลาย
กินแล้วแล้วจะตัวยังไง
เอา มันว่าตัวเตี้ยตัวนี้แม่
กินอะไรที่เปล่าสูงได้ แซ่บแซ่บพี่น้อง
เฮ้ยไปจิ้มให้กูได้ไหมเฮ้ย
จุ่มให้จิ้มให้กูแน่วะ
ม
เออ
ป้อนกันแล้วป้อนกันแล้วหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
เอาเฮ้ยมึงสีหอมเนี่ยเฮ้ย
ขึ้นหอดนะผัวบ่คำหลาเออแอบคำหลาไม่ขึ้นหอดนะผัวแบบตายสู
บอกคิดจัง
บอกกระหนอดบัวจักเม็ด สาธุเด้อผัวเอ้ยเดือนหน้าจะพอกันจะฟังมาเดือนนี้หนูขอหีเกี่ยวก่อนนะ
กูมักตอนมึงหีเขียวนี่แหละตอนมึงบุ้งหีเขียวมึงก็เรียบร้อย
มาเป็นรอยกระเรียบนะจ๊ะ
เฮ้ยมันก็จะแตกเข้าหลายเลยเฮ้ย
เอาเฮ้ยมึงก็เคยกูหลายเด้อ
บ้า
มึงดูสูคำใหญ่ใหญ่อีนี่แม่สู
ลูกกูยันคลิปนี้ได้ล้านวิวอยู่
สาธุได้ไหมมีอีสันนำเฮ้ยมันก็เป็นกระแสเลยเฮ้ย
มึงจะป้อนกูเหรอกูขอร้อง
บอกกูบ่ป้อนเด้อเฮ้ยกูป้อนตัวเอง
มึงจะป้อนกูกูขอร้อง
ขนาดเป็นไงคือ
เผ็ดนิดนึง
เปป้อนบักพริกเจียวเลยแม่
เออบอกเออบอกจะเห็นบาปมันท้อเดี๋ยวมันจะหักใส่หัวกู
แกจากหน้าที่แล้วเอาปะ
พญายอย่าฟ้าวจูดขี้เหงื่อนั่นอย่าฟ้าวจูดขอยเอาออกไปก่อนอย่าฟ้าวขี้เหงื่อเฮือนข่อยอย่าผักหลายนึง
ยายยายจะไปจูดเขาบ่
บ่ขี้เหงื่อ
เอากันน่ะ
แล้วจูดขี้เหงื่อมาตาม
ไปสู่ห้อง
ตำตำ
ฉันรู้มีโจ
พี่น้องว่าหลายใหญ่ห้าง
ฉันเอาจอกฉันเด้อ
ว่าหลาย
ว่าแล้วก็จะได้ไปแล้วพี่น้องจ๋า
บ่
มาจ้าต
อย่าฟ้าวไปเด้อ
เอาคำนี้ก่อนบ่เอาคำนี้ก่อนน้อง
ว่ามึงก็เป็นพี่พงษ์
หนูโดนผัวทิ้งเขาไม่เอาหนูเพราะหนูกินซอยจุนั่นแหละ
ำใช่ใช่
บอกเขาเขาบอกมักฉันเขาบอกว่าบ่มักผู้หญิงกินดิบมักหามึงขนาดหามึงก็บ่ต้มสุกมึงยังมาเอากู
มึงก็ยังกินดิ
เออ
เออ
แซ่บบ่
จะเป็นเจ็บเป็นแสบเนาะ
แซ่บบ่เอาหน้าแซ่บแซ่บแซ่บโอ้ย
เอากูแล้วบ่แม่นอย่างนี้กูเห็นแล้วกูคอแข็งเอากินกินน้ำกูกินน้ำกันเด้อเอากินน้ำเฮ้ยมึง
มีเฮ้ยจอกกูก็มีเฮ้ย
เอาตำเฮ้ยเอาตำเฮ้ยไป
ยกเด้อเฮ้ย
มื้อนี้มื้อนี้
บอกจะมาซุ่มซุ่ม
จะบอกฟัง
เจอกัน
จะบอกฟังมื้อนี้
อืม
ตอนนี้ผัวมันจากกรุงเทพให้บอกฟัง
แม่น
แต่มาหายายแพทย์
กูเชื่ออยู่ดอก
ยายแพทย์อยู่อุดร
กูเชื่ออยู่ดอก
ยายแพทย์เอ้ยจะโทษเลยถ้าห้องไห้
เออกูเชื่ออยู่
ยายแพทย์เอ้ยฉันน่ะพี่กับผัวอย่างเงี้ยจังเลยก็เลยประจักษ์ความเลย
เออ
ก็เลยนำเครื่องบินมาหายายแพทย์ยายแพทย์ว่ามาเลยมีห้องพักให้มึงอยู่เลยมาเลยมาแล้วก็มาจอยจูกันอยู่นี่ล่ะ
จ้าแม่นจ้าพี่น้องจ้า
เอาเดี๋ยวกูละเสียใจนะมึงมึงบ่เสียใจเลยนะ
เสียใจนิดนึง
พี่น้อง คลิปนี้กระโดนแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวไปต่อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า
เออ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
คลิปนี้แพทกับเปเล่กับน้องหล่า
เออ
ฟ้าแลบเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แม่นบ่
แม่น ฟ้าผ่า ฟ้าแลบ
ฟ้าแลบ ไปติดตาม
กับเปเล่
เออ
ก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง
พี่น้องจ้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพิ่นเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ